นะครับขอไล่จากลัคนาราศีเมษไปว่าดาว นะพุธเดิน พุธย้ายตั้งแต่วันที่3มีนา แล้วก็เดี๋ยววันที่9มีนาดาวศุกร์ย้ายอีกเข้าอุจจาวิราชเนี่ยส่งผลอย่างไรโดดเด่นเรื่องอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษ ต้องบอกว่าไปโดดเด่นในเรื่องของการเงินครับ นะชาวลัคนาราศีเมษ จะไปโดดเด่นเรื่องการเงิน มีโอกาสที่จะมีเงิน นะครับเข้ามานะครับจาก ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับมีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นแหละ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินย้ายเข้าอุจจาวิราชแล้วไปอยู่ในเรือนลาภะ อยู่ในเรือนลาภะเรือนลาภด้วยเรือนที่11แต่ถามว่ามันส่งผลดีอย่างเดียวเลยหรือมีอะไรที่ไม่ดีไหม ก็คงต้องบอกว่าการที่ศุกร์ย้ายตรงนี้ นะครับส่งผลดีในเรื่องการเงิน นะ มีโอกาสนะครับที่จะมีนะครับลู่ทางดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามา แต่พยายามอย่าไปมีปากเสียงกับคนรักคู่ครองนะครับเพราะว่ามันจะขัดลาภนะ ขัดลาภที่หายเลย เข้าใจคำว่าขัดลาภไหม คือแบบทะเลาะกันแล้วลาภหายนะไม่เชื่อไปลองดูได้ ลองเนี่ยทะเลาะหรือด่าทอกันพูดจาไม่ดีใส่กันเนี่ยลาภผลหายเลย ไอ้ที่นัดไว้จะได้เงินได้เงินก็ยกเลิกซะอย่างนั้นแหละชาวเมษไปดูให้ดีนะ ฉะนั้นนะครับศุกร์เข้าเรือนลาภะศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยเจ้าเรือนคู่ครองด้วย เข้าเรือนลาภะนี่ก็จะมีโชคดีในเรื่องการเงินเข้ามาแต่ให้ระวังอย่าไปขัดแย้งใดๆกับคนรักคู่ครอง เพราะขัดลาภทะเลาะเสร็จลาภผลหายทันทีไม่เชื่อไปลองดูได้ นะชาวเมษเพราะว่าโดยรวมๆมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วล่ะ ศุกร์ที่ย้ายตรงนี้วันที่9มีนาเนี่ยก็ไปร่วมกับอะไรร่วมกับอาทิตย์อาทิตย์ก็โยกพฤหัสอยู่ แต่ศุกร์ก็ไปร่วมกับเสาร์ด้วยก็เรื่องชีวิตคู่ความรักก็อย่าไปมีปากเสียงใดๆกันเลยนะ ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับถ้ามีปากเสียงแล้วลาภหาย สมมุติคุยงานกับลูกค้าไว้เนี่ยจะไปปิดจ็อบไปปิดดีลเหรอหรือจะไปปิดการขาย คุยกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆพอทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียปุ๊บลูกค้ายกเลิกเฉยๆเอาแปลกแล้วเว้ยโหราศาสตร์ทำเป็นเล่นไปเหอะ ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะบอกก่อนนะ ฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีเมษ อย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้เกิดความขัดแย้งกับคู่ครองนะ เพราะว่าจะทำให้จุกจิกใจ แล้วลาภหายนะครับไปดูได้เลย นะ พุธย้ายก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่3มีนาแล้วเดี๋ยววันที่9เนี่ยดาวศุกร์จะย้ายเข้าอุจจาวิราชพุธไปเป็นประ ไปอยู่กับราหูอยู่กับเกตเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปนะลัคนาราศีแรกเลยก็คือลัคนาราศีเมษ มีใครลัคนาราศีเมษพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับ มีใครเมษบ้างพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะ นั่นน่าจะมีเรื่องประมาณนี้แหละนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่จะชอบใครช่วงนี้ก็ดูให้ดีนิดนึงนะฮะ กลัวจะไปเจอคนมีเจ้าของเข้าให้ดูให้ดีและดาวพุธเองที่เดินเป็นวินาศเนี่ยอยู่กับดาวราหูอยู่กับดาวเกตเนี่ย ช่วงนี้อย่าไปรับปากใครซีซัวนะครับอะไรที่ไม่มั่นใจ อะไรที่คิดว่ารับปากไปแล้วเป็นภาระเลี่ยงได้เลี่ยงเลย เพราะบางคนเขาไม่รู้ว่าเราติดเงื่อนไขอะไรถูกไหม ไปรับปากไว้ถึงเวลาทำให้ไม่ได้อย่างเงี้ย นะฮะนะครับก็ทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกไม่ดีได้ช่วงนี้ก็ระวังคำพูดด้วยนิดหน่อย นะแต่เอาเถอะภาพรวมๆไม่ได้ขี้เหร่หรอกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะชาวเมษนะจำง่ายๆ keyword ที่ไหนแล้วไอ้หอก keyword คือ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ ดาวกระดุมพระไปเป็นลาภะเนี่ยรับทรัพย์รับโชคแต่ อย่าไปทะเลาะกับแฟนเลยนะอย่าไปขัดแย้งใดๆเขาจะมามีปากเสียงเราจะขัดใจยังไงก็เลี่ยงๆเพราะมันขัดลาภ มันขัดลาภโคตรขัดลาภเลยอ่ะต้องบอกเลยว่าแม่งขัดลาภสุดๆฉะนั้นอย่าไปมีเงื่อนไขใดๆให้เกิดความขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักในช่วงนี้ นะครับเข้าใจคำว่าขัดลาภนะไม่ต้องอธิบายซ้ำหรอกก็เหมือนกับว่า เราคุยไว้ดีไว้จะได้เงินได้ลาภผลต่างๆงานจะสรุปจบวันนี้อ้าวพอก่อนหน้าจะถึงวันที่คุยไว้ดันหาทะเลาะกับแฟนก่อน ทะเลาะเสร็จแล้วขัดลาภลาภหายเลยเฮ้ย จริงๆนะบอกก่อนนะชาวลัคนาราศีไอ้ เมษเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าซินแสหมิงไม่เตือน นะ ขัดลาภขัดลาภจริงๆอย่าเด็ดขาดอย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้เกิดความขัดแย้งนะดาวลัคนาราศีพฤษภนะครับกับดาวที่ขยับย้ายตรงนี้พุธย้ายก่อนหน้านี้แล้วไปเป็น ประนะครับแล้วก็เป็นนิจอยู่ในเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภ แล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งที่จะขยับย้ายอีกไม่กี่วันนี้ก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพฤษภเอง ศุกร์ย้ายไปร่วมอาทิตย์ นะครับร่วมเสาร์ ผมคงให้คำนิยามแบบเข้าใจง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ต้องบอกว่าดวงคุณที่ผ่านมาเป็นช่วงจังหวะแห่งการเดินทาง ชีวิตที่ต้องเดินทาง แล้วก็ มันจะมีทั้งเรื่อง happy เรื่องไม่ happy เกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกันนั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งคือ การงานจะดีมากการเงินจะดีติดต่อลาภผลใดๆมักจะได้รับความสำเร็จดีจู่ๆก็มีลาภผลเข้ามาให้เรา ไปคุยงานอะไรก็แล้วแต่มีแต่คนมีความรู้สึกว่าเขาเป็นมิตรด้วยอยากจะคุยกับเรา อยากจะเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพฤษภ นะในช่วงจังหวะที่ดาวสองดวงนี้ย้าย ส่วนที่เป็นข้อด้อยของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นประอยู่กับดาวราหู ระวังถูกตุกติกในเรื่องการเงินนะครับ นะระวังถูกตุกติกในเรื่องการเงินไอ้ส่วนที่หาได้เนี่ยมันหาได้อยู่แล้วแต่ไอ้ส่วนที่จะถูกตุกติกก็มีเกณฑ์ที่ถูกตุกติกจริงๆฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภขอให้ทราบไว้ด้วยอย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้ ตัวเองนะครับไปติดกับดักของการถูกตุกติกในเรื่องการเงิน จริงๆมันก็ไม่มีใครอยากถูกตุกติกอยู่แล้วล่ะมันจะไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้ตัวเองถูกตุกติกวะ ก็คงจะต้องรอบคอบนิดนึงอ่ะนะฮะในช่วงจังหวะตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าพฤษภเนี่ยผมกลัวจะไปเสียรู้เรื่องการเงิน จะมีการเซ็นเอกสารสัญญาข้อตกลงใดๆก็ดูให้ละเอียดรอบคอบแล้วกันนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับดาวเจ้าตัวคือดาวศุกร์ ไปอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยมันได้คู่สมพลนะครับในเรือนการงานการงานโดดเด่นดีมากไปไหนมีแต่คนต้อนรับ แต่ในแง่ลบนี่คือให้ระวังเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับ ศุกร์ตอนดาวเจ้าตัวย้ายไปอยู่กับอาทิตย์ซึ่งเป็นประ นะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุไปเป็นประ จะทุกข์ใจจุกจิกใจเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวบุคคลในครอบครัวทำให้ไม่สบายใจ นะดูให้ดีดูให้ดี นะต้องบอกไว้ก่อนเลยหรือว่ามันมีเรื่องทำให้เราขุ่นมัวเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัว ก็ได้นะครับในขณะที่ดาวศุกร์ที่จะย้ายเนี่ยแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นคู่สมพลเนี่ยมันส่งผลดีจริงในเรื่องของงานจริงอยู่ในเรื่องการงานแต่ ไอ้เรื่องที่ทำให้จุกจิกใจก็มีผลเหมือนกัน นะ ชัดเจนด้วยนะครับนะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพฤษภแต่เรื่องอื่นเนี่ยผมถือว่าดี มีความสำเร็จมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานไปไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบมีแต่คนอยากจะผูกมิตรผูกสัมพันธไมตรีกับเรา แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับที่ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงการงานกำลังก้าวหน้าดีทีเดียว นะ ส่วนในเรื่องความรักไอ้ดาวพุธกับดาวศุกร์ที่ขยับย้ายตรงนี้ ไม่ได้ส่งผลอะไรโดดเด่นมากนักนะครับ นอกจากชาวพฤษภอาจจะไม่ค่อยได้อยู่เจอใกล้ชิดกับคนรักคู่ครองคิดถึงแฟนมีแฟนก็คิดถึงแฟน อะไรประมาณนี้แหละครับโหยหาแฟนโหยหาความรักต่างๆเพราะดาวเจ้าตัวก็โคจรไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วย มันก็ด้วยเงื่อนไขของดาวมันก็ส่งผลประมาณนี้แหละนะชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน มีใครลัคนาราศีมิถุนพิมพ์ขึ้นมาได้เลยครับ นะลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะที่ดาวพุธก็ย้ายดาวศุกร์ก็ย้ายพุธย้ายตั้งแต่วันที่3มีนาคม ดาวศุกร์ย้ายในวันที่ เท่าไหร่วะ ดาวศุกร์ย้ายในวันที่9มีนาคมนะครับ คงต้องบอกก่อนเลยว่าการที่ดาวมีการขยับโยกย้ายตรงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวเจ้าตัวไปเป็นประในเรือนการงาน จะเหน็ดเหนื่อยรู้สึกตัวเองมีภาระเยอะในเรื่องของงาน ให้ระวังถูกหลอกในเรื่องของงานให้ระวังถูกหลอกในโลกออนไลน์ให้ระวังถูกหลอกทางโซเชียลนะ เตือนก่อนนะดาวเจ้าตัวไปร่วมราหูและสองดวงนี้โคตรแม่งก็ไม่ถูกกันด้วยทั้งไอ้พุธกับไอ้ราหูเนี่ยมันไม่ถูกกัน กลัวจะไปถูกเขาหลอกเนี่ยดูให้ดีดูให้รอบคอบนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก นะฮะนะครับดูให้ดีดูให้ถี่ถ้วนเลยกลัวจะถูกหลอกไม่ใช่อะไร กลัวจะไปถูกหลอกกลัวจะมีคนมาแบบมิจฉาชีพหรืออะไรถูกหลอกหลอกเช่นหลอกลงทุนบ้างหลอกนู่นนี่อะไรก็ว่าไป นะชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด ของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ถึงแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยรู้สึกมีภาระเยอะยังไงก็ตามในเรื่องของงาน แต่ถ้าเกิด จะต้องเดินทางเพราะงาน นะครับถือว่าดีมากถ้ามีแพลนอยู่แล้วถือว่าดีมาก ถ้ากำลังลังเลอยู่จะเดินทางดีหรือไม่เดินทางดีซินแสหมิงให้เลือกอย่างแรกคือเดินทางเพราะเดินทางแล้วก็จะได้ลาภผลที่ดี ช่วงนี้ระวังมิจฉาชีพนะครับไม่ว่าจะหลอกเอาเงินหลอกให้รักหลอกให้ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความเสียหายนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนโปรดระวังให้ดีนะโปรดระวังให้ดี นะครับมีโอกาสจะถูกหลอกหลอกให้รักบ้างหลอกให้เสียทรัพย์บ้างหลอกลงทุนบ้าง แกล้งทักมาโน่นนี่นั่นแล้วทำเป็นรักเราบ้าง หลอกไปลงทุนบ้าง อะไรทั้งหลายแหละมิถุนช่วงนี้ดูให้รอบคอบเพราะว่าดาวเจ้าตัวดาวพุธแม่งไปอยู่กับราหูและอยู่กับเกต นะฮะขอให้ดูให้รอบคอบนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมิถุน นะดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วและมั่นคงกับคู่ครองความรักถือว่ายังดำเนินไปในทิศทางที่ดี นะครับที่ผมติงเมื่อกี้ก็คือระวังถูกหลอกเนี่ยจริงๆติงทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่แหละมันไม่จำเป็นหรอกว่าแม่งโสดแล้วถึงจะถูกหลอกบางทีมีคู่ก็ถูกหลอกได้เว้ย นะมิถุนดูให้ดีหน่อยก็แล้วกันนะครับ นะเพราะดาวค่อนข้างจะมีความชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับดูให้ดีดูให้รอบคอบนะ ส่วนเรื่องการเงินผมมั่นใจว่าชาวมิถุนจะมีความสำเร็จดี นะครับถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางซื้อนู่นซื้อนี่บ้างซ่อมรถบ้าง หรืออะไรต่างๆแต่ว่าในภาพโดยรวมถือว่าการเงินของคุณยังไปในทิศทางที่ดี นะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการเงิน มิถุนจะจัดสรรปันส่วนได้ดี จึงทำให้โอกาสผิดพลาดในเรื่องการเงินนั้นมีน้อย นะครับ ช่วงที่ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 9 ที่จะถึงนี้กับดาวพุธที่ย้ายมาแล้วก่อนหน้านี้ จะส่งผลอย่างไร นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศี กรกฎนะครับว้าวุ่นหน่อยนะในเรื่องของงานเพราะว่าศุกร์ไปร่วมกับเสาร์และอยู่ในเรือนมรณะ จะว้าวุ่นจิตว้าวุ่นใจหน่อยแยกแยะให้ออกแล้วกันระหว่างการงานกับความรัก ไปทุ่มเทมากงานไม่ทำเนี่ยเสียงานเนี่ยระวังให้ดีเหอะกรกฎอะนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเล่นโซเชียลชาวลัคนาราศีกรกฎดูให้ดี นะฮะเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพ หรือคนที่เข้ามาแล้วไม่ประสงค์ดีคนที่เอาเราไปบิดเบือนทางโซเชียล นี่ก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับที่จะต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวพุธย้ายไปแล้วก่อนหน้านี้คือวันที่3มีนาคมและดาวศุกร์จะย้ายในวันที่9มีนาคมที่จะถึงนี้ แต่ภาพโดยรวมๆถือว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับยังมีลาภผลการเงินการทองเข้ามาอยู่ตลอด ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสบายใจได้แต่รายจ่ายเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินแม่งไปอยู่ในเรือนมรณะอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนราหูราหูอยู่กับพุธเนี่ย สงสัยช่วงนี้ F กระจายเลยซื้อของเยอะเนี่ยชาวมิถุนชาวกรกฎเนี่ยดูให้ดีนะ เตือนไว้ก่อนเลยระมัดระวังให้ดีอย่าไปผีผามอะไรที่มันแบบยังไม่ควรจะซื้อก็อย่าเพิ่งไปซื้อมันเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน